ป้านางน้อยมาแล้ว วันอาทิตย์เราก็ไม่หยุดไลฟ์นะจ๊ะ เราก็จะมาเจอกันเหมือนเดิมเหมือนเช่นทุกวันนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ เราจะมาวาดครีมตัวนี้กับแก้ว เราร่างภาพไปแล้วเนาะ แล้วเราก็จะมาลงสีกัน มาลงสีสวยๆกัน เราก็จะมาทำที่แก้วก่อนเลย เราก็จะมาเริ่มกันที่แก้วเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะไปเลือกถาดสีว่าเราใช้ถาดสีอะไร เราก็ใช้ถาดสีที่เข้มขึ้นมานิดนึง ทีนี้เราจะใช้สีอะไรในการทำ เราจะลองใช้สีเขียวในการทำแก้ว เขียวตุ่นๆแบบนี้ เราจะเอาให้เขาตุ่นเล็กน้อย แล้วบลัดที่เราจะใช้ เราก็จะใช้บัตรอันเดิมอันเก่า แล้วเราจะมาเปลี่ยนเขาให้เป็นลวดลายทีหลังเนาะ ตอนนี้เราก็เริ่มกันเลยนะจ๊ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ก่อนอื่นเราก็จะทำที่ตรงขอบปากแก้วก่อน ตรงขอบปากแก้วตรงนี้ แบบนี้ อันไหนไม่สวยเดี๋ยวเราจะมาปรับแต่งกันอีกทีนึง นี่ เราก็จะมาลบให้เขาเป็นโค้งให้ได้ที่สวยงาม แบบนี้ ทำให้เขามีเหลี่ยมมีมุมที่สวยงาม แบบนี้เนาะ นี่เราก็ได้ขอบปากแก้วแล้ว ทีนี้เราจะให้เขาเป็นสีสว่างขึ้นแบบนี้ ส่วนชิ้นที่สองที่อยู่ด้านล่าง เราก็จะให้เขาเป็นสีเข้มตัวนี้เหมือนเดิม เราโอเค layer เราถูกต้อง เราก็จะลงมาข้างล่างแบบนี้ ถ้าไม่สวยไม่อะไร เดี๋ยวเราจะมาทำใหม่ด้วยการเก็บรายละเอียด แบบนี้มันเกินมาเราก็ลบออก อันไหนที่เกินมาเราก็ลบออกนะคะ ให้สวยงาม อันไหนที่ไม่สวยงามเราก็เติมเข้าไป เติมเข้าไป อันไหนที่สวยงามแล้วเราก็ ทิ้งเขาไว้ อันนี้ยังไม่โอเคแล้วก็ปรับเขา ให้เขาขึ้นมาแบบสวยงาม แบบนี้ เราก็จะเหลือใต้ฐานแล้วก็ตรง หิ้ว แล้วก็ปรับตัวนี้ให้ ค้ำลงมาอีกเพื่อเป็น อันสุดท้ายของแก้ว ตัวนี้ แล้วก็ปรับเขาให้เข้มขึ้น แบบนี้ แล้วเราก็จะมาตัวนี้เหมือนเดิม ปรับเขาเนาะ ตกแต่งเขาให้เขาสวยงาม อันนี้ก็ จะปรับปลัสลงมานิดนึง แบบนี้ ข้างนี้มันยังเบี้ยวๆอยู่แล้วก็ปรับเขาอีก ทำให้เขา smooth ขึ้นแบบนี้ โอเคเราก็ได้ฐานแก้วที่สวยงาม แล้วก็มาเหลือตรง หู หูเราก็จะทำแบบ ง่ายๆขึ้นมาแบบนี้ โอเคแล้วก็ตัวนี้ลงมาแบบนี้ แล้วก็จะปิดเขา แล้วเราก็จะเทสีลงไปแบบนี้ เห็นไหม เราก็ได้รูปทรงของแก้วแล้ว ทีนี้เราก็จะมาเหลือรูปทรงของครีม ครีมเราจะเอาลงมาใต้ ตรงขอบสีขาว เราจะใช้ครีมสีครีมนะคะ ก็จะประมาณนี้ ไม่ครีมมาก โอเค layer ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะมาดู ว่าครีมเราออกมาแบบไหน ตัวนี้ก็ โอเค แต่เราอยากได้ตัวนี้มาอยู่ข้างหลัง เราก็จะปรับเขาลงก่อน เราก็จะมาดู ตัวนี้เหมือนกัน เราก็จะลบ layer ตัวนี้ออกนิดหนึ่ง ตัวนี้เขาขึ้นมาอย่างนี้ เราก็จะลบเขาออกแบบนี้ มันใหญ่ไปเราก็ลบออก เราก็จะได้ขอบที่สวยงาม ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้เราก็จะ ลบเขาออกแบบนี้ แล้วเราก็จะเพิ่ม เขาขึ้นมาให้เต็มเพื่อที่จะมาดู ว่าเนื้อครีมของเราโอเคไหมโอ้โอเคสวยงาม สวยงามมาก อันนี้คือเนื้อครีมของเรา เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะ มาทำแสงเงานะคะเราก็จะล็อกทุกอย่างเหมือนเดิม โอเค แบบนี้ เราก็จะล็อกเขาแบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำแก้วก่อนอื่นเราจะมาลงสีแก้วนะ เราจะมาลงสีแก้วให้สวยงามก่อน ขอบคุณนะคะ สีแก้วของเราและเราจะใส่ลวดลายให้เขา ก่อนอื่นเราก็จะใช้ตัวนี้ในการทำ เราจะใช้ตัวนี้ในการทำแสงเงา ตัวนี้เนาะ เราก็จะใช้สีนี้ในการทำ ถูก layer ไหมล่ะ ไม่ถูก ก็จะมาตัวนี้ เราจะทำแบบนี้ก่อน แล้วเราก็จะเพิ่มมาทีละ step ให้เขาเข้มขึ้น เราก็จะได้เงา เสร็จแล้วตัวนี้เราก็จะได้เงาที่เข้มขึ้นมาอีกนิดนึง นี่เราก็จะได้เงาที่เข้มขึ้น โอเค เสร็จแล้วเราจะไปเอาลวดลายมาใส่ให้เขา เราจะใช้สีนี้ในการทำลวดลาย เราจะไปเอาลายอะไรดี ลายคลาสสิก ตัวนี้ เราจะลองทำลายตัวนี้ดู เราจะเพิ่มอีกหนึ่ง layer และ clipping mask ให้เขา เล็กไปไหม เราจะใส่ลวดลายแบบนี้ แต่ลายนี้ไม่สวย เราก็จะลองเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ดู อันนี้สวยกว่า ทีนี้ก็จะมาเหลือที่หูของเขา หูของเขาเราก็จะมาที่ โอเค ถูกต้องละ เราก็จะขึ้นมาตัวนี้ เปลี่ยนบลัดคืนมานะจ๊ะ ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้อะไรที่สวยงามนะจ๊ะ นี่ ปรับขนาดบลัดให้ได้อย่างที่เราต้องการ ก็จะขาวขึ้นมาอีกนิดนึง แบบนี้ แล้วเราก็จะมาตัวนี้นิดหน่อย เอาให้สว่างก่อนแล้วกัน แล้วเราค่อยมาปรับลง โอเค ทีนี้เราก็จะมาตรงนี้นิดหน่อยให้เขาดำๆลงมา เขาจะเป็นเงาใต้ฐานเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาที่ก้นเขา แบบนี้ แบบนี้จะง่ายต่อการทำงาน ก็ได้แล้ว เราก็ได้แก้วที่สวยงาม นี่ โอเค ทีนี้ก็เหลือขอบตรงนี้ ขอบตรงนี้เขาก็จะอยู่นี่ เราจะไม่ทำให้เขาเข้มมาก เพราะเขาอยู่ข้างบน เราจะทำให้เขาเข้มนิดหน่อย เห็นไหม เสร็จแล้ว อ้าว สวัสดีจ้า รตีจ๊ะจ๋า เป็นยังไง เป็นยังไง โอ้ย เขาบ่ยอมให้ฉันผ่าน 10 ตอนนี้เหลือ 10 เขาไม่ยอมให้ฉันผ่านเธอ ฉันจะทำยังไง ฉันก็ต้องมาไลฟ์ต่อ ขอบเราก็ได้เรียบร้อย ทีนี้ก็จะมาเหลือที่แก้วกาแฟแล้วนะ แก้วกาแฟเราก็จะมาเปลี่ยนบลัชให้เป็นบลัชตัวนี้ เพื่อที่จะทำครีม เราก็จะขยับตัวนี้ขึ้นมา แล้วเราก็จะเทสีลงไป แล้วเราก็จะเอาสีเดิมที่เราใช้ตัวนี้เพื่อที่จะมาทำเงา แบบนี้เนาะ เราก็จะมาทำเงาเขาแบบนี้ นี่เราก็จะได้เงาของครีม เห็นไหม เราก็ได้เนื้อครีมของเราแล้ว ทีนี้เราก็จะมาทำเงาตรงนี้ ให้เขามีความเข้มขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง นี่ เราก็จะได้เนื้อครีมของเรามาแล้ว ตรงนี้นิดหน่อย เสร็จแล้วเราก็จะทำอะไร เราก็จะมาที่ตัวนี้ เราจะใส่ช็อกโกแลต เนื้อครีมช็อกโกแลตลงไป เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง layer แล้วก็ clipping mask ยิ่งใกล้ยิ่งยากสิแม่น โอ้ย ฉันละคิดว่า 3 มื้อที่แล้ว มันบ่เป็นดังใจ มันเยอะไปเนาะ มันก็จะควรจะมาแบบ มื้อนี้ก็เลยมาไล่นิดหน่อย มาไล่นิดหน่อยเพื่อเก็บค่าไว้ ฉันทำถูกใช่ไหม นี่เราก็จะได้เนื้อครีมที่ราดด้วยผงโกโก้หรือเขาเรียกอะไร โกโก้เนาะ ผงโกโก้ ที่มันขมๆ นิดๆ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะกลับคืนมาตัวนี้เพื่อมาทำเงาให้เข้มขึ้นเหมือนเดิม เพราะเงาเรายังไม่โอเค พอมีช็อกโกแลตเขาก็จืดลง เราก็ต้องมาเพิ่มเขาขึ้นมา เอาให้เล็กลงนิดนึง นี่ เขาก็จะได้เข้มขึ้นแบบนี้ นี่ได้ละ ตอนนี้ก็โอเค เราก็ได้ความเข้มของแก้วกาแฟแล้วละ วันนี้มาไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมง ไลฟ์เก็บเวลาไม่ไลฟ์นาน เพราะว่า อันนี้คือผลของวันที่ 20 เท่าไหร่นะ ที่เขาดู วันที่ 20 กว่าๆ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำพื้นหลังให้เขาดูน่ากินยิ่งขึ้น ด้วยการลงสีที่กลมๆ เขาบอกว่าถ้าลงสีเหลือง ทาบ้านสีเหลืองในห้องครัว หรือร้านอาหาร ก็จะทำให้ผู้คนเกิดความหิวเพิ่มขึ้น เพราะสีเหลืองเขาจะดึงดูดให้เราอยากกิน เราก็จะมาลงสีเหลืองที่นี่ แต่มันไม่ควรจะเป็นลายนี้ มันควรจะเป็นลายอื่น หาลายก่อนนะจ๊ะ ว่ามันควรจะเป็นลายไหน ลายนี้มันจะโอเคไหม ก็โดดเด่นขึ้นมาอยู่ แต่ก็ยังเยอะอยู่เนาะ ยังไม่ชอบ เราจะเอาสีนี้สิ สีนี้มันจะไปได้ก็กี่สี ก็สีนี้ มันจะมาโทนม่วง ถ้าเอาโทนม่วงก็จะโอเคกว่าเนาะ ได้ โทนม่วง โทนฟ้า โทนเขียว ถ้าเอาโทนนี้ มันก็จะเข้ากับแก้วเนาะ เข้ากับสีแก้ว ลอง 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 ลองกันไปเลยจ้า ทีนี้เราก็จะมาหาบรัชที่สำหรับทำอันนี้สวยๆ เราจะลองใช้ตัวนี้ดู ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร เอาสีนี้ดูสิ แต่ว่าสีแก้วมันเด่นชัดมากไปเนาะ เอามันลงมานิดนึง แบบนี้ ดูดีขึ้นเยอะเลย ดูดีขึ้นเยอะเลย ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนสีตัวนี้ให้เข้มขึ้นนิดนึงแบบนี้ แล้วเราจะมาทำเขาให้เข้มขึ้น ไม่ได้ เขาไม่สามารถที่จะทำให้เขาตรึงได้ เพราะฉะนั้น ต้องไปเอาตัวนี้มา เอาตัวนี้มา โอเค ตัวนี้ใช้ได้ แต่เราจะลดขนาดเขาลงมา ไม่ให้เขาใหญ่มาก เราจะปรับตัวนี้ ออกไปอย่างนี้ แล้วเอาตัวนี้ลดลงมา นี่ เราก็จะได้ลายที่สวยงาม แล้วเราก็จะไปเอาอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะมาทำลวดลาย โอ้โห ลวดลายเราจะใช้ตัวนี้ในการทำลวดลาย อยู่ไหนล่ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เราจะใช้ตัวนี้ ในการทำลวดลายให้เขา นี่ ลวดลายของเราก็จะมาประมาณนี้ เล็กไปเราก็จะขยายให้ใหญ่ขึ้นมา แล้วเราก็จะเอาอีกอันหนึ่ง ที่เป็นลายของใบ นี่ แล้วเราก็จะไปเอาดอกไม้มาใส่ให้ตรงนี้ ดอกไม้อยู่ตรงไหน มีไหม มีดอกไม้ไหมจ๊ะ เราจะไปเอาดอกไม้สีขาวๆ หรือว่าสีชมพู ดอกไม้ สีขาวๆหรือสีชมพูดี ลองสีขาวก่อนละกัน ขนาดใหญ่ไป นี่ก็เล็กไป เอาเป็นสีชมพูแล้วกัน นี่เห็นเลย พอเป็นสีชมพูก็เห็นเลย นี่ เราก็จะมาลงตรงนี้ นี่ เราก็ได้ดอกไม้แล้ว ทีนี้ตรงนี้เราก็อยากได้ให้เขาเป็นสีขาว เราก็จะไปหาจุดสีขาวมาใส่ให้เขา พอเขาเป็นจุดกลมๆ เราก็จะไปเอาตัวนี้มาใส่ให้เขา ให้เขาเป็นสีขาว ปรับ นี่ เราก็จะได้สีขาวของดอกไม้ นี่ ก็จะได้ความน่ารักขึ้นมา ลองเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีเหลืองสิ เปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีเหลือง สีเหลืองก็เห็นชัดอยู่ ก็เห็นชัดเหมือนกัน แต่ไม่เห็นตัวครีม สีนี้จะเห็นตัวครีมมากกว่า แล้วถ้าเป็นสีที่เป็นสีน้ำตาลล่ะ เอ้ย สีนี้ก็ยังเห็น แต่ตัวครีมก็ไม่เห็นอยู่ดี แล้วก็เอาตัวนี้แหละเนาะ โอเค เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกัน ว่าสิ่งที่เราวาดไปมีอะไรบ้างเนาะ นี่เราก็ลงสีขนมเค้กไปด้วย แต่เราไม่ได้พาวาดเนาะ เราก็ไม่ได้วาดโชว์นะจ๊ะ เราก็มาวาดแค่ถ้วยกาแฟของเรา เราก็มาลงสีที่ถ้วยกาแฟของเราจ้า สุดท้ายเราก็ใส่ดอกไม้ให้เขานิดหน่อย ก็เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุน วันนี้ป้านางน้อยก็จะไปแล้วนะคะ ไม่ไลฟ์นานค่ะวันนี้ ครึ่งชั่วโมงพอ แต่ตอนนี้ก็ 27 นาทีแล้วล่ะ ขาดอีก 3 นาที แต่ไม่เป็นไร เราก็เอาแค่นี้แหละ โอเคค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ จากลากันด้วยแก้วกาแฟของเราค่ะ บ๊ายบาย